ถามเข้มทำไมชอบใส่กกนสีแดง
มุกเนี่ยเป็นคนถาม ใช่ป่ะเพราะคนที่ถามเรื่องกางเกงในนี่ไม่มีใครหรอก แล้วไอ้เนี่ยมันเป็นภาษาเขียนไม่ใช่ภาษาพิมพ์ เนี่ยชอบจังเลยมองตูดผมกับดูกางเกงในผมเนี่ย มุกเนี่ยชอบมองก้นผมชอบดูกางเกงในผม
เดี๋ยว
แล้วผมก็ขอตอบอย่างนี้เลย ผมใส่กางเกงในสีแดงมาเพื่อให้มุกสังเกตครับ อ่ะรู้ถามมุกนะฮะ เอ้า ขอประโยคเด็ดๆจากคุณโฉมมอบให้กับสาวๆที่มารุมจีบนายนินหน่อยจ้า
ไก่ไก่ไก่
มุก หามุกดา ถ้าหมาไม่ชื่อซูชิ ขอหอมแก้มหน่อยได้ไหม
คำถามแรกอ่ะผัดเอาไปเลย มันถามคำถามที่สองเนี่ยแหละ
ขอขอหอมแก้มหน่อยได้เปล่า
君の虜になってしまえばきっと。
อ่ะให้หอมไก่
ไปคำถามต่อไปเลยไหม